สวัสดีครับ ผมแบงค์ Uncle Bank นะครับวิดีโอในวันนี้ผมมาทำ full review กับรองพื้น suqqu the Foundation กระปุกนี้นะครับ ถ้าอยากจะรู้ว่าตัวนี้นะทาแล้วได้ finish ผิวแบบไหน รวมไปถึงความรู้สึกหลังการใช้ตัวนี้มาระยะหนึ่งแล้วเป็นยังไงนะครับ ก็เชิญรับชมต่อไปได้เลยครับ
Uncle Bank ขา
ก่อนอื่นนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแต่งหน้าลุคธรรมชาติ แล้วก็ชอบดูรีวิวแบบชัดๆ แบบ 4K นะครับ ฝากกด subscribe ช่อง Uncle Bank ของผมเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากจะพลาดวิดีโอใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ Basic Information นะครับ สภาพผิวของผมผมเป็นคนผิวผสมนะครับ มีบางส่วนที่แห้งแล้วก็มีบริเวณ T-zone ที่มีความมันนะครับ เริ่มเลยนะครับ รองพื้นตัวนี้นะครับ เป็นรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดของ suqqu ที่เปิดตัวมานะครับ ชื่อว่า suqqu the Foundation นะครับ มีหน้าตาเป็นกระปุกแบบนี้นะครับ กระปุกนี้มีปริมาณ 30 กรัมนะครับ มาในราคาเต็มอยู่ที่ 4,800 บาทครับ ราคาสูงขึ้นมาจากสูตรเก่า 1,000 บาท แต่ว่ามันดียังไงเนี่ยเราก็ต้องชมต่อไปนะครับ ผมมีการถาม BA นะครับว่าตัวนี้เนี่ยต่างจากตัวนี้ยังไงนะครับ เขาก็ให้สรุปคร่าวๆมานะครับว่าเขาพัฒนาจากสูตรนี้มาในเรื่องของความฉ่ำ ความเนียนแล้วก็การปกปิดครับที่ทำได้ดีกว่ารุ่นนี้นั่นเองครับ รองพื้นรุ่นนี้นะครับในประเทศไทยมีทั้งหมด 15 เฉดสีครับ โดยเขาจะมีทั้งหมด 3 undertone นะครับ เบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยเบอร์ 0 จะมี undertone yellow นะครับ เบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยเบอร์ 1 จะเป็น neutral นะครับ และเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วยเบอร์ 2 จะเป็น undertone ชมพูครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆมี undertone ผิวสไตล์ไหนนะครับ ผมเองในรุ่นเก่านะครับ ทั้งตัวครีมแล้วก็ตัว liquid เนี่ยจะใช้เบอร์ 125 นะครับ แต่รู้สึกว่าช่วงนี้เนี่ยผมมามีสีผิวที่ขาวขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับในรุ่นนี้ผมก็เลยขอขยับขึ้นมา 1 เบอร์เป็นเบอร์ 115 ครับ packaging ของรุ่นนี้นะครับจะมีหน้าตาเป็นกระปุกแก้วนะครับที่มีความหรูหราเพิ่มขึ้นมาจากเดิมนะครับ ฝากระปุกรองพื้นเป็นสีทองนะครับ แล้วก็เปิดมานะครับ ก็จะเจอกับตัวพลาสติกนะครับที่แปะรองพื้นเอาไว้อยู่นะครับ เวลาที่เราซื้อมานะครับเขาจะมากับ spatula แบบนี้ในกล่องด้วยนะครับ เอาไว้ใช้สำหรับในการตักครีมรองพื้นกระปุกนี้นั่นเองนะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยตามสไตล์ของรองพื้นที่มาในรูปแบบกระปุกเนี่ยมันก็อาจจะมีการเลอะเทอะนิดนึงนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำใจเพราะรุ่นเก่าก็เป็นนะครับ texture ของเขานะครับจะเป็นเนื้อครีมที่มีความค่อนข้างข้น แต่ว่าพอเราเกลี่ยลงไปแล้วเนี่ยจะสามารถเกลี่ยได้ง่ายมากนะครับ อาจจะไม่ได้ลื่นไหลหรือว่าเกลี่ยไปไกลเหมือนกับพวก Liquid Foundation แต่ว่าสำหรับเนื้อครีม Foundation เนี่ย การเกลี่ยได้แบบนี้แล้วก็รู้สึกเบาผิวแบบนี้เนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับ อันนี้เป็นจุดที่ผมรู้สึกว่าประทับใจนะ เขาไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะครับ ดังนั้นใครที่sensitive ในเรื่องของกลิ่น หรือว่ากลัวว่าจะแพ้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะ coverage ที่ให้จากตัวนี้นะจากที่ผมใช้มานะครับ มันค่อนข้าง medium นะครับ อาจจะแบบ build ได้จาก light ไป medium อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครต้องการการปกปิดนะผมว่าก็ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ก็ได้นะครับ วิธีการลงรองพื้นตัวนี้นะครับใช้ได้ทั้งนิ้วนะครับหรือว่าจะใช้ฟองน้ำหรือว่าแปรงนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าความสะดวกเลยนะ แต่สำหรับความรู้สึกของผมนะครับ การลง รองพื้นรุ่นนี้ด้วยฟองน้ำเนี่ยจะให้ finish ผิวที่สวยที่สุดครับ อันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนแล้วก็ความชอบส่วนบุคคลด้วยนะ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูครึ่งหน้าด้วยการใช้แปรงนะครับ ส่วนอีกครึ่งหน้าเนี่ยผมจะใช้ฟองน้ำให้ดูครับ รองพื้นรุ่นนี้นะครับเวลาใช้เนี่ยใช้แค่ปริมาณนิดเดียวพอนะครับ ช่วงแรกๆถ้าเกิดเรากะไม่ถูกเนี่ยเราจะใช้ปริมาณเยอะเกินไปนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับใช้แค่ปริมาณแค่นี้ก็พอแล้วนะ ตอนนี้อาจจะเยอะเกินไปด้วยซ้ำนะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาดูคำเคลมกันครับคำเคลมของเขานะครับเขาจะมีแบ่งคุณสมบัติหลักๆมาประมาณ 4 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือปกปิดได้ดีกว่าเดิมแนบเนียนสนิทกับผิวนะครับ เพิ่ม powder เนื้อละเอียด clay mineral ที่คงไว้ซึ่งความ glow ของผิวเมื่อเนื้อครีมรองพื้นเนี่ยเซ็ตตัวแล้วก็จะติดทนยาวนานครับ คุณสมบัติที่ 2 ก็คือความเงางามที่เปลี่ยนแปลงตามช่วงเวลาเมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยน้ำมันบนผิวจะถูกขับออกมา เราจะไม่ปกปิดความมันนั้นเอาไว้ แต่จะใช้มันเป็นส่วนประกอบในการทำให้ผิวของเราเนี่ยเงาสวยขึ้นไปในอีกรูปแบบแทน พอลงครึ่งหน้าแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับลองเปรียบเทียบดูนะครับจริงๆเนี่ยถือว่าเนี่ยเยอะกว่าปกติที่ผมแต่งนะครับ รอยแดงเนี่ยสามารถกลบไปได้เยอะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยสม่ำเสมอกันทั้งหน้ามากขึ้นนะครับ อีกข้างหนึ่งผมจะใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะครับ คุณสมบัติที่3นะครับมีส่วนผสมมอบความชุ่มชื้นอีก 13 ชนิดนะครับ คุณสมบัติที่ 4 ก็คือมีสีให้เลือกเยอะนะครับ อย่างในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมด 15 สีเลยนะ ซูมเอาออกมานะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เรามาดู before กับ after กันครับ ผิวของผมในช่วงนี้นะครับค่อนข้างมีปัญหาผิวอย่างพวกรอยสิวนะครับ แล้วก็สิวรอยดำต่างๆนะฮะ ก็รองพื้นตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยปกปิดได้ finish ออกมาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวระหว่างที่ผมไปแต่งหน้าส่วนที่เหลือนะครับ ไปดู wear test กัน วันนี้ทำ wear test กับรองพื้น suqqu the Foundation นะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 4 ชั่วโมงนะครับ เมื่อเช้าทาแล้วก็มีการเซตหน้าด้วยแป้งฝุ่นของ suqqu นะครับ สภาพผิวตอนนี้เป็นแบบนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างใกล้เคียงกับตอนแรกที่ลงผิวไปเลยนะครับ ยังไม่มีความคราบหรือว่าความมันอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะ คือรู้สึกว่าในกล้องอ่ะดู glow นะ แต่ว่าตัวจริงอ่ะผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะ matte นะครับ ความ glow เนี้ยมันเป็นความ glow ที่ดูเป็นธรรมชาติ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกฉ่ำวาวเกินไปสำหรับ 4 ชั่วโมงในวันนี้ที่มีไปอยู่ข้างนอกด้วยเนี่ย ก็รู้สึกว่าทำได้ค่อนข้างดี แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงนะครับว่าระหว่างวันเนี่ยจะเป็นยังไง เช็คอินนะครับ ตอนนี้ผ่านมาแล้วประมาณ 9 ชั่วโมงนะครับ สภาพผิวเป็นแบบนี้นะ มีความ glow ขึ้นมานะครับ แต่ว่า มันไม่ได้ glow ฉ่ำเยอะมากอะซึ่งค่อนข้างเซอร์ไพรส์ เพราะว่าเราคิดว่ารองพื้นเนื้อครีมรุ่นกระปุกเนี่ยจะให้ความ glow ฉ่ำจะเน้นความ glow อะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมรู้สึกว่าเขาให้ความคุมมันได้ดีกว่าที่คิดเลยนะครับ เมื่อกี้เนี่ยที่ส่องกระจกดูก่อนที่จะถ่ายนะครับ มีบางส่วนที่แบบว่าอ่ะแยกๆมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ตบๆไปให้เข้าที่ แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ย โอเคมาก ส่วนอื่นไม่ได้ยุ่งอะไรเลย ไม่ได้ซับหน้า ไม่ได้touch up อะไรทั้งสิ้นนะครับสำหรับ 9 ชั่วโมงกับคนที่มีสภาพผิวที่มีความมัน T-zone เนี่ย ทำได้เท่านี้ถือว่า โอเคเลยไม่เลวนะครับ ช่วงต่อไปจะเป็นการสรุปความรู้สึกหลังการใช้ครับ กลับมาแล้วนะครับ ช่วงต่อไปจะเป็นความรู้สึกหลังการใช้รองพื้นกระปุกนี้นะครับ ต้องสารภาพก่อนเลยว่าปกติเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใช้ครีมรองพื้นนะครับ ผมชอบใช้เป็นพวก liquid มากกว่าหรือเป็น cushion ไปเลยนะครับ เพราะส่วนตัวรู้สึกว่ารองพื้นที่มาในรูปแบบกระปุกเนี่ยมันจะค่อนข้างใช้ลำบากแล้วก็จะเลอะเทอะนะครับ แต่ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่ารองพื้นกระปุกนี้ของ suqqu เนี่ยทำเนื้อออกมาได้ดีจริงๆ และก็จากที่ลองมารู้สึกว่าชอบกว่ารุ่นนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเนื้อของเขาเนี่ยมันจะดูข้นนะครับ แต่ว่าเวลาเกลี่ยไปบนผิวแล้วเนี่ยมันรู้สึกเบาสบายผิว ซึ่งเป็นอะไรที่น่าทึ่งงานผิวของ suqqu เนี่ยทำออกมาได้ดีทุกตัวจริงๆนะครับ ถึงแม้ว่าผมบอกว่าผมจะชอบรุ่นนี้มากกว่ารุ่นนี้ แต่ว่างานผิวทั้งหมดของ suqqu ที่ผมมีรวมไปถึงพวกแป้งผสมรองพื้นด้วยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทำออกมาได้ดีจริงๆนะ ต้องบอกว่างานผิวของ suqqu เนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ว้าวมากที่แบบว่าโอ้โห Amazing แต่ว่างานผิวของ suqqu นะครับคือเป็นงานผิว finish ที่เป็นธรรมชาติ ใช้ได้ตลอดเวลาโดยที่ไม่อิงตามเทรนด์แฟชั่นต่างๆนะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแค่ไหนเนี่ยผิวที่ได้จากงานผิวของ suqqu ทั้งหมดเนี่ยก็จะดูแบบคลาสสิกนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติทุกๆตัวของการที่จะเป็นรองพื้นที่ดีขวดหนึ่งครับเขาอาจจะไม่ใช่รองพื้นที่ฉ่ำที่สุดปกปิดสูงที่สุดเกลี่ยง่ายที่สุดแต่ว่าตัวของเขาเองเนี่ยดีในแบบของเขานะครับผมพูดได้เลยตรงนี้นะว่ารองพื้นของ suqqu เนี่ยเป็นตัวที่ผมเนี่ยสามารถทาได้โดยที่ผมไม่ต้องมากังวลว่าระหว่างวันเนี่ยจะทำร้ายเราหรือว่าจะเกิดคราบทำให้เราต้องขายหน้าโดยเฉพาะเวลาทาไปในโอกาสสำคัญสำคัญนะครับตัวนี้ก็เช่นกันถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเนื้อครีมนะครับแต่ว่าการติดทนของเขาเนี่ยติดทนดีที่น่าแปลกใจก็คือว่าผมคิดว่าเขาจะให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ผิว glow มากกว่านี้แต่ว่าพอเราทาไปแล้วนะครับที่เห็นในกล้องเนี่ยอาจจะดู glow ใช่ไหมแต่พอเขาเซ็ตตัวไปสักพักเนี่ยมันจะเหมือนกับมีความ matte ขึ้นมาเล็กน้อยซึ่งพอเราเซตแป้งไปปั๊บมันก็จะยิ่ง matte ตอนนี้ผิวผมเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเพราะว่าผมมีการเซตแป้งแล้วนะครับโดยการใช้แป้งฝุ่นตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Smooth Matte Powder ของ suqqu นะครับทามาแล้วนะมันก็จะได้ความผ่องๆแล้วก็มีความเบลอผิวมีความ matte ขึ้นนะแต่ว่าระหว่างวันมันก็จะมีความ glow ขึ้นมานะครับดังนั้นผมก็รู้สึกว่าคนผิวมันเนี่ยใช้ได้เหมือนกันนะครับอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดก็คือว่ารองพื้นตัวนี้เนี่ยเขาเคลมในเรื่องของความชุ่มชื้นใช่ไหมครับเราต้องขอยกย่องเลยนะครับว่ารองพื้นทางญี่ปุ่นเนี่ยดังอย่างของ suqqu เนี่ยทำออกมาได้ดีในเรื่องของพอเราลงไปแล้วนะครับถึงแม้ว่าเขาจะให้ความชุ่มชื้นแต่ว่าเขาจะไม่ไปทำให้พวก texture บนผิวเราเนี่ยมันยิ่งเน้นขึ้นมานะครับขอพูดตรงนี้เลยแล้วกันนะรองพื้นหลายๆยี่ห้อของฝั่งตะวันตกเนี่ยที่เคลมว่ามีความชุ่มชื้นให้ความผิวสวยเนี่ยเวลาทาไปบนผิวแล้วเนี่ยหลายๆยี่ห้อมักจะไปเน้นกับพวก สิ่ง texture บนผิวนะครับไม่ว่าจะเป็นรูขุมขนหรือว่าพวกผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะครับ texture บนผิวที่ไม่เรียบเนียนอ่ะมันจะยิ่งไปเน้นให้มันดูเหมือนกับมีความขรุขระมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันไม่โอเค แต่อย่างแบรนด์ญี่ปุ่นอย่างของ SUQQU เนี่ยจะไม่มีปัญหานั้นเลยนะครับคือทาไปแล้วเนี่ยมันจะแบบผิวเนียนสวยชุ่มชื้นแบบเบาผิวด้วยอ่ะคือเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยทำออกมาได้ดีจริงๆครับ อันนี้ขอชื่นชมเลยนะครับ โดยเฉพาะของ suqqu นี้นะ เวลาใช้กระปุกนี้เนี่ยก็คือใช้แค่นิดเดียวเองนะครับ อย่าเผลอใช้เยอะ ผมมีวันที่แบบว่าลองทดสอบทาเยอะๆดูซิว่าจะเป็นยังไง คือมันก็ได้ผิวแบบผิวกระเบื้องเลยนะครับ แต่ว่าไปท้ายๆวันเนี่ยพอเจอความร้อนความอบอ้าวอะไรแล้วเนี่ย มันก็จะรู้สึกไม่ค่อยสบายผิวเท่าไหร่ โอเค ถ้าเราซับหน้าไปเนี่ยมันก็จะรู้สึกดีขึ้น แต่ว่ามันก็เป็นการใช้ปริมาณ Product ที่เยอะเกินจำเป็นนะครับ ดังนั้นตัวนี้เนี่ยก็คือใช้น้อยๆก็พอแล้วนะครับ ได้ผิวสวยแบบงานผิว เห็นแบบนี้นะครับเขาแนบติดกับผิวได้ดีเลยแหละ แล้วตัวนี้นะครับยิ่งถ้าเกิดสมมติใช้กับคนที่มีผิวแห้ง หรือเป็นคนที่มีผิว texture ก็จะทำให้ผิวเนี่ยดูเนียนสวยจริงๆ สมคำเคลม ผมมีใช้รองพื้นตัวนี้กับคุณแม่ที่มีผิวแห้ง แล้วก็เป็นผิวที่มี texture fine lines แบบ mature skin นะครับ ก็ทำออกมาได้ดีจริงๆ แล้วก็เวลาผมใช้กับเขานะครับ ผมจะเซตแป้งฝุ่นแบบบางๆ จริงๆ นะครับ เพื่อที่จะเป็นการโชว์ผิว และทั้งวันเนี่ยจนถึงตอนท้ายวันนะครับ ผิวก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิมเลยนะ หรือจริงๆ ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ได้ไปอยู่ในที่ร้อนๆมากๆเนี่ยไม่ต้องเซตแป้งเลยก็ได้นะครับสำหรับคนผิวแห้งนะ ส่วนผมเองเนี่ยผมก็จะยังจะต้องเซตนะครับ ก็จะเป็นการใช้พัฟตามปกตินะครับ แล้วก็ความ glow เนี่ยมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นระหว่างวันนะครับ มีวันที่ผมมีการทำ wear test ไปกินสุกี้นะครับ กลับมาเนี่ยผิวก็ยังดูดีอยู่เลย ซึ่งมันโอเคมากๆ แต่มีวันที่ผมเนี่ยลองนะครับ แล้วก็อยู่ไปประมาณ 12 ชั่วโมง แล้ววันนั้นเป็นวันที่เจออากาศแบบโอ้โหหารือโหดมาก คือเจอความร้อนจากแดด ความร้อนอบๆในรถนะครับ แล้วก็ความอบอ้าวจากฝนอะไรอย่างงี้ คือตอนเย็นนะมันก็จะมีการแยกตัวเล็กน้อยนะครับ แต่เข้าใจไหมว่าเราผ่านสภาพอากาศที่แบบทำร้าย ไม่ว่าทาอะไรมามันก็ต้องเกิดการแยกอะตัวนี้แยกน้อยมากนะครับ อาจจะรู้สึกมันโอเค แต่อย่างที่บอกอะคือมันเจอความร้อนความสุดๆมาอย่างนั้นนะมันก็ต้องมันอยู่แล้วใช่ไหม แต่พอเซตหน้าไปมันก็โอเคขึ้นนะครับ ส่วนข้อเสียของรองพื้นขวดนี้นะครับ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือราคา 4,800 บาทมันค่อนข้างสูงมาก ตัวรุ่นเก่านะ3,800 เราก็ว่าแพงแล้วใช่ไหมครับ พอรุ่นนี้มาเนี่ยมันคือ 4,800 บาท มันก็ เพิ่มขึ้นมาตามความ luxury ของกระปุกของเขาที่ดูสวยขึ้นนะครับ นักศึกษาเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับ ผมว่าตัวนี้เนี่ยก็อาจจะเหมาะกับคนวัยทำงาน หรือว่าเป็นแบบวัยผู้ใหญ่หน่อยอะแบบให้คุณแม่ หรือว่าใครที่เป็นคนชอบ luxury อยู่แล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยก็น่าจะไม่มีปัญหานะครับ สรุปนะครับตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ ผมว่าสภาพผิวไหนก็สามารถใช้รองพื้นรุ่นนี้ได้นะ เพราะว่า อย่างที่บอกคือเขาไม่ได้ glow glow จัดนะครับ แต่ว่าก็เหมาะกับคนที่ชอบความ glow เล่นแสงนะแน่นอนว่าคนที่มาทางแนวรองพื้นญี่ปุ่นก็ต้องมีความชื่นชอบความ natural ความ glow เล่นแสงอยู่แล้วนะครับ อาจจะสงสัยว่าแล้วทั้งหมด 3 ตัวนี้เนี่ยเลือกตัวไหนดีนะครับ ถ้าให้เลือกระหว่าง 2 ตัวนี้ที่เป็นครีมเหมือนกันนะครับ ผมก็เชียร์ตัวใหม่นี้นะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความแตกต่างกัน ถ้าเกิดลงไปบนผิวแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รู้สึกแตกต่างมาก แต่จากที่ผมลอง swatch ดูนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะให้ความฉ่ำกว่า คือพอทาทิ้งไปแล้วสักพักหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะมีความ matte ขึ้นมามากกว่าตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมีความ glow glow เลยนะครับ ผมเชียร์ตัวนี้มากกว่า ส่วนตัวนี้นะครับผมว่าเป็นตัวที่ใช้ง่ายกว่าตัวนี้นะ เอาเป็นว่าถ้าใครเป็นคนมายเรื่อง packaging กระปุกก็ต้องไปรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ผิวมันใช้ได้นะครับ รุ่นนี้ทุกผิวใช้ได้นะครับ แต่ถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ไปลองที่เคาน์เตอร์เลยครับ แล้วก็จะได้คำตอบนะ สรุปนะครับ เป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้แล้วก็ชอบเลยนะครับ ได้ผิวสวยจริง ๆ แล้วก็ติดทนนานนะ เป็นตัวที่ทาออกมาแล้วเนี่ย นึกว่ามันจะหนัก นึกว่ามันจะรู้สึกไม่สบายผิว คือทำได้ดีกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็เป็นรองพื้นที่ดีมากๆขวดหนึ่งเหมือนกันครับ หวังว่ารีวิวนี้จะมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ช่วยเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจสำหรับใครที่กำลังสนใจรองพื้นรุ่นนี้ของ suqqu อยู่นะครับ ถ้าใครมีคำถามอะไรนะครับ สามารถคอมเมนต์ลงมาใต้คลิปนี้ หรือถ้าเกิดสมมติใครอยากจะไปลองเล่นเนื้อนะครับ ก็ไปลองเล่นลองเลือกสีได้ที่เคาน์เตอร์ suqqu ทุกสาขาเลยครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์นะครับ เพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำวิดีโอต่อไปนะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะเจอกันบ่อยๆ มากขึ้นนะครับ ก็ไปตามผมเพิ่มได้ที่เพจ Uncle Bank หรือที่ Instagram Hi Uncle Bank นะครับ โดยเฉพาะใน Instagram นะ ผมจะ active ในนั้นนะครับ มาพูดคุย say hello กันได้ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะ request content อะไรก็พิมพ์ลงมาใต้คลิปนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วมาดูกันว่าวิดีโอหน้านะครับผมจะพูดถึงเรื่องอะไร คลิปนี้ผมขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย